สบายดีทุกคนทักทายสบายดีเพื่อนๆเนาะวันนี้เราสิมาใส่ปุ๋ยตากะเฮาทุกคนหลังจากที่เมื่อก่อนเฮาอ่ามาหว่านก้าอันนี้เนาะใส่เบิ่งตากะเบิ่งให้น้องให้เบิ่งในน้องว้าวเฮาว่าเมื่อก่อนมื้อนี้เฮาสิมาใส่ปุ๋ยบัดนี้นะทุกคนนะ
<laughs> เฮากระทายให้บ่เป็น
หว่านปุ๋ยทุกคนได้บ่
ไปใส่ทางนั้นนะไอ้โอ้โห
ดูไอ้หว่านเทิงนี่บ่ไอ้เทิง
สนทางนั้นยัง
ต้นไหน
ทางพูน
นี่บ่
<laughs> แม่นทางพูนแหละ
นี่
แม่นละยังแต่สนทางนี้
แต่ว่าไปแล้วบุเกลือไก่ เกลือไก่แล้วว่าปุ๋ย นะ
เออพุ่นผู้เป็นพุ่น เดี๋ยวนั้นเขาวาน
เออ
โอ้แนวนั้นได้เบิ่งเอาแม่ <laughs>
เอาหัวหน้าสหพันธ์สุดสิมา เป็น
โอ้แม่นความเนาะละว่านั่นน่ะเนาะเฮ็ดจัก โอ้เฮาจับใหม่ก็ติงไปติงมาวึบวับวึบวับอยู่
เบิ่งเบิ่งนี่จะว่าได้บ่เนี่ย
เฮาจับกล้องบ่เป็น <laughs> เฮาจับกล้องบ่เป็นติงไปติงมาวึบวับวึบวับอยู่
ฮะ เออเมื่อกี้ก็มันมีกันสั่นอยู่ได้อยู่แล้ว โอเค
ทั่วเรียบร้อย
เออ ทั่วแล้วบ่ดิทั่วเลยเนาะ
ทั่วแล้วพอแล้ว
น่าจะทั่วเลยหนึ่งพ่อพี่น้องเลยร้ายถ้วยอะไรนี่นะ
ใส่หลายแล้วจะตาย
สองไอ้น้องเขาพากันใส่ตะกร้าไข่เดียวดิทุกคน <laughs> สามถ้วยเลยนะ
<laughs> สองถ้วยไป
ก็น่าจะพอดีแหละทุกคน แต่นั้นก็แม่ซอยพอดีใส่อยู่เบิ่งแค่นี้เนี่ยเนาะ ว้า
นี่เพิ่นว่าคนเป็นแล้วแบบนี้
ว
ใช้เฮ็ดบ้านโชว์ดู
วันโชว์ด้วยคนเป็นนั่น นี่คนเป็นหวานคนเฮามันมือสมัครลิ้น
<laughs>
แล้วมือสมัครเล่นจ้า
อู้ฝนตกเลย แน่ใส่ปุ๋ยปุ๊บฝนตกปั๊บ
เจ้าไอ้น้องเรา มันนี่คือฝนที่ตกทุกคนจะเกต ว้า
ตกอีหลีแหละ
ตกแล้วบอกอะไรฝนมือนะ อยากจะนะให้เบิ่งน้องเขาก่อนวันนี้เขาจะแถมแถมน้องเขาอยู่ในคลิปวันนี้ต้องมีคนสวยเข้าคลิปมาเราด้วยจ้า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ว้าว เหมือนเดิมวันนี้วันกะวันนี้ก็น้องมันปุ้ยบ่
หว่านปุ๋ยใส่ก้าจ้ามื้อนี้
ว้าวพูดนะ
เมื่อก่อนนั้นเฮามาหว่านก้าเรียบร้อยแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาหว่านปุ๋ยแล้วเฮาก็
ตะกะเหรอ อืม
คิดหน้าเฮาก็จะไปลกกำ
จิตมันทั่วเลย
ไปลกดำ
มันทั่วเลย
ทั่วแล้วก็ไว้เอ้ยเอ้ยมาเรียไว้
เฮ้ยเอาใส่ ถั่วแล้วนั่นบ่วีนะก็ได้ล้างมือ
เออได้รีมันเหลือมันน่ะใช้อีก มันได้มองาม
ฮะแต่ว่าเฮาหว่านมันสิตายอยู่ทางสอนแต่หว่านบ่ดี
เออ อ่า
เนาะ โอ้ล้างมือไปไปมาล้างมือ
นี่นะ อ่าไปล้างมือก่อนนะไปล้างมือก่อนช่องไหมลูก ถ่ายคลิปน้องไปล้างมือไปดิทุกคน
ทุกคนจื้อจะบอกว่าแม่นไผนี่ค่ะ
โอ้บรรยากาศดี
นี่คือเจ๊สอนเองนะจ๊ะ
บรรยากาศดีเลยทุกคนนี่นะตะกะหวานแล้วอะไร
อ้าเพื่อนแท้
อ่านี่นะ ไป อู้บรรยากาศทุกคนผู้ฝนตกบรรยากาศฝนตกวันนี้
จักว่า เอฟ ซี ลืมเราไปจักเจสอนนี่
นี่นะบ่เนาะ เอฟ ซี ลืมจะสอนนะบ่เนาะ
<laughs> ช่วงนี้เจสอนบ่ได้ออกกล้องเนาะ
เพิ่นบ่ได้ออกกล้องน้องๆไปได้บ่นี่
แม่นช่วงนี้เพิ่น เพิ่นคาเวีย เพิ่นคาเวียกเพิ่นคิวยาวนะจุดอ้าพันเมื่อปะเฮาเบิ่งแม่ <laughs> ยายเมื่อปะ
เหมือนมากได้แล้วกันนั้นมา ไป เหมือนมาก็ขี่รถมาครับเหมือนซ้อนจะขี่รถมากันนี่จับห่วงเออ
แม่เรียนเลย
ไปดิ เออพอเหมือนมาก็ได้
เรียนมา
ไปผู้เป้า
ไปจะบ่ล่างบ่
ไป กลับจ้าไม้ล่างจับกล้องไอ้ต่อเพื่อนก็จับกล้องซอยน้องเฮานี่ทุกคน
มาสิ <laughs> วินวินหัวเลย
ไม่ต้องวินหัวนะทุกคนนะถ่ายเรียวๆเรื่องเขาใจยาวๆเรียวๆทำไม่ได้สี่ห้านาทีหกนาทีช่องนี้เขาก็ไปลงคลิปโดนเลยทุกคนเนาะไปลงช่องหนึ่งของเขาก็คือสายลมถิ่นเซโนแฟมิลี่นะทุกคนเนาะถ้าทุกคนคิดให้เทิงก็ไปเบิ่งในอีกคลิปหนึ่งของเขาสายลมถิ่นเซโนแฟมิลี่สไตล์ท่องเที่ยวสไตล์เลาะไปน้องคนนี้ต้องละ
ไปกลับ
กลับจ้า
อ่ะไอจิตแม่สอน
ไปเรื่อยๆฮะถ่ายเจ้าก่อน
เจ้าสิไปพูดเลยวะบ่เฮ้ยรวมเลยเนาะ
รวมก่อนนับเวียกก่อนเป็นมอบเวียกให้
แม่นแม่นลืมลืมลืม
ก่อนหัวหน้าเพิ่นไปนี่เนาะ
ทำสน
ว้าว
กลับเนาะทุกคนเราเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้า
แม่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะกลับ
มื้อนี้เฮาพร้อมทีมงานก็พากันมาใส่ปุ๋ยทุกคนแล้วก็มาแวะถ่ายคลิปกับน้องสาวเฮาทีมงานเราเหมือนเดิมเหมือนเดิมจ้าเซลฟี่สวยๆเพิ่นว่าพี่น้องน้องสาวเฮาเพิ่นงาม
แม่ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปงามๆ
เอฟ ซี
พอได้พอได้รูปอัพลง เฟซบุ๊ก เนาะทุกคน
แม่น เอฟ ซี หลายเพิ่นพี่น้องตอนนี้เวลาบ่ทันผ่านเด้อทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเขาแหน่วิไลพรสาวเซโนนะ
อย่าลืมนะทุกคนเข้ามาให้กำลังใจแน่ เข้ามาหับส้มคลิปใหม่หลายๆด้วยทุกคน พอสิได้ผ่านชั่วโมง
<laughs> ไกลแล้วไกลแล้วเนาะมื้อนี้หน้าเฮาก็สิดำๆเลยทุกคนเนาะช่วงนี้มันก็บ่ได้ค่อยดูแลปานใดเนาะ
ช่วงนี้คือยามดำไร่ดำนาเราก็ไปตากแดดตากฝน
แม่น ต้องตากแดดก่อน <laughs>
นั่นแหละทั้งตากแดดตากฝนมันก็เลยบ่งามเนาะทุกคน
แม่นแต่น้องเฮายังงามคือเก่าเด้น้องเฮา <laughs> เนาะ
<laughs> สิวเต็มหน้าเลย
อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย